สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางฮานอยนะคะ ประจำวันที่ ห้า สิงหาคม หกห้า เนาะ อังกฤษเฮ้ย เฉพาะกิจพิเศษปกติแล้วก็ วี ไอ พี คำเตือนจากทางช่องนะคะ ไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ เป็นแค่แนวทางการวิเคราะห์ตัวเลขแค่นั้นนะ สำหรับเฉพาะกิจตัวเด่นก็คือ สาม กับ หก ตัวรองก็คือ สี่ กับ เจ็ด นะคะ สาม ก็ สาม หนึ่ง สาม สี่ สาม ศูนย์ สาม หนึ่ง สาม สี่ สาม ห้า สาม หก สาม เจ็ด สาม เก้า หก ศูนย์ หก หนึ่ง หก หก สอง หก สาม หก สี่ หก เจ็ด หก แปด เนาะ สามตัวก็ สาม เจ็ด หก สี่ สาม เจ็ด สาม หก สี่ สี่ หก เจ็ด จับคู่ก็ สาม หก หก สาม สาม สี่ สี่ สาม สาม เจ็ด เจ็ด สาม เจ็ด หก หก เจ็ด เจ็ด สี่ สี่ เจ็ด นะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ ต่อไปเป็นพิเศษ พิเศษตัวเด่นก็คือ เก้า กับ แปด เก้า ศูนย์ เก้า หนึ่ง เก้า สาม เก้า เจ็ด เก้า แปด เก้า เก้า แปด ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด สอง แปด เจ็ด แปด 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 เก้า ศูนย์ เก้า เก้า เจ็ด แปด ศูนย์ แปด แปด เก้า แล้วก็ แปด เก้า ศูนย์ เนาะ จับคู่ก็ แปด ศูนย์ ศูนย์ แปด แปด เจ็ด เจ็ด แปด แปด เก้า เก้า แปด เก้า เจ็ด เจ็ด เก้า เก้า ศูนย์ ศูนย์ เก้า นะคะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะ ต่อไปเป็นปกติ ตัวเด่นก็คือ สอง กับ เก้า ตัวรองก็คือ ห้า กับ เจ็ด นะคะ สอง ก็ สอง ศูนย์ สอง หนึ่ง สอง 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 สี่ สอง ห้า สอง หก สอง เจ็ด สอง เก้า เก้า ศูนย์ เก้า หนึ่ง เก้า สอง เก้า สาม เก้า ห้า เก้า เจ็ด สอง ห้า เก้า เจ็ด เก้า หนึ่ง เก้า ห้า หนึ่ง เก้า สอง หก นะคะ จับคู่ เจ็ด สอง สอง เจ็ด เจ็ด ห้า ห้า เจ็ด เจ็ด เก้า เก้า เจ็ด นะ เก้า สอง สอง เก้า สอง ห้า ห้า สอง นะคะ ต่อไปเป็น วี ไอ พี วี ไอ พี ตัวเด่นก็คือ ศูนย์ กับ สี่ ตัวรองก็คือ หก กับ แปด นะคะ ศูนย์ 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 สอง ศูนย์ สี่ ศูนย์ หก ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ สี่ หนึ่ง สี่ สอง สี่ หก สี่ แปด หนึ่ง สี่ สอง หก แปด ศูนย์ สอง ศูนย์ แปด ตอง สี่ สี่ หก แปด สี่ อย่าลืม สี่ สี่ เด้อ เบิ้ลในตัวนะ จับคู่ก็ สี่ ศูนย์ ศูนย์ สี่ สี่ แปด แปด สี่ สี่ หก หก สี่ หก ศูนย์ ศูนย์ หก แปด ศูนย์ ศูนย์ แปด นะคะ สี่ หก แปด หก แปด สี่ หก แปด ศูนย์ สี่ แปด ศูนย์ เนาะ ก็ขอให้เพื่อนทุกคนโชคดีนะ วันนี้พิเศษ วี ไอ พี เฉพาะกิจ ปกติ มันจะเข้ากันแบบนี้นะคะ มันจะมีคู่จับตัวนี่ สามกับเจ็ด แปดกับศูนย์นี่ ระวังมันจะเข้า วี ไอ พี ก็เฉพาะกิจเด้ออีตรงนี้เนี่ยสามศูนย์ศูนย์สาม สามเจ็ดเจ็ดสาม สามแปดแปดสาม แปดเจ็ดเจ็ดแปดนะคะ เฉพาะกิจพิเศษ วี ไอ พี สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้เนาะเพื่อนๆก็จับ สี่ตัวนี่ทั้งสี่แนวทางเนาะ เอามาวางไว้ตัวไหนตรงกันก็จดไว้แล้วก็ซื้อเนาะ จะได้ไม่พลาด ไม่ต้องเล่นเยอะด้วยแปดเจ็ด แปดเก้า แปดศูนย์ เจ็ดศูนย์ สามหก สามสี่ สามเจ็ด สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้นะขอบคุณทุกคนที่กดติดตามกด ซับสไครบ์ กดไลค์ให้นะคะก็ขอให้โชคดีทุกแนวทางเนาะ เฮงๆปังๆค่ะสวัสดีค่ะ